สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ
곤 세 마리가
ภาษาเกาหลีที่หลายคนอยากเรียนรู้จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ถ้าหากคุณได้ติดตาม รายการสนุกกับภาษาเกาหลี โดยอาจารย์สิรินาถ สิริรัตน์และอาจารย์อียอนจู จากภาควิชาภาษาปัจจุบันตะวันออก สาขาภาษาเกาหลี มหาวิทยาลัยศิลปากร ดำเนินรายการโดยชุติมานันทวงศ์
애기 곰은 너무 잘 먹어. 해쭉 해쭉 신난다.
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะพบกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะกับรายการสนุกกับภาษาเกาหลีค่ะ안녕하세요 청취자 여러분โดยมีอาจารย์สิรินาถ สิริรัตน์
안녕하세요 청취자 여러분 สวัสดีค่ะ
อาจารย์อียอนจู
안녕하세요, 청취자 여러분. สวัสดีค่ะ
ค่ะเราก็แนะนำเข้าสู่รายการกันเหมือนกับกำลังขึ้นคอนเสิร์ตเลยนะคะ <laughs> ว่ามีคนนู้นคนนี้ชื่ออะไรกันบ้างเพื่อที่คุณผู้ฟังก็จะได้จำเสียงกันได้นะคะว่าเสียงใครเป็นเสียงใครเพราะปรากฏว่าเป็นเสียงผู้หญิงล้วนๆเลย3คนนะคะเดี๋ยวเผื่อว่าจะฟังความแตกต่างกันไม่ค่อยได้แต่ยังไงของดิฉันก็คุณผู้ฟังคงจำได้นะคะเพราะจะเป็นคนที่พูดภาษาเกาหลีไม่ชัดอยู่คนเดียว <laughs> นะคะเหมือนกับว่าเรามาเรียนไปพร้อมๆกันกันแล้วกันนะคะคุณผู้ฟังและสำหรับคราวที่แล้วค่ะเนื้อหาต่างๆที่อาจารย์ อียอนจูและอาจารย์สิรินาถนำมาฝากกันเนี่ยนะคะก็จะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งที่ได้กระดาษ สีขาวกระดาษวาดเขียนมากำลังจะวาดใบหน้าคุณพ่อนะคะออรุกุลแล้วก็อัปปะปรากฏว่าหลับไปค่ะเผลอหลับไปแล้วก็เลยฝันไปหลายเรื่องเลยแต่พออาจารย์สิรินาถนำคำศัพท์มาฝากกันนะคะกลับกลายเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการเรียนในชั้นเรียนเกี่ยวกับวิชาต่างๆทั้งนั้นเลยฉะนั้นวันนี้ให้อาจารย์สิรินาถได้ทบทวนคำศัพท์ต่างๆที่เราน่าจะพบกันได้ในโรงเรียนกับคำศัพท์ในบทเรียนต่างๆด้วยค่ะ
เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะคะ ตัวอย่างประโยคทบทวนให้สักครั้งหนึ่งนะคะ เข้าเรียนนะคะ ภาษาเกาหลีว่า 수업을 들어요 수업을 들어요นะคะ การเรียนพูดว่า 공부를 해요 공부를 해요วาดรูป 그림을 그려요 그림을 그려요การสอบ 시험을 봐요 시험을 봐요ทำข้อสอบ 문제를 풀어요 문제를 풀어요ทำการบ้าน 숙제를 해요 숙제를 해요ค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะก็ยังมีคำศัพท์ต่างๆอีกมากมายนะคะ อย่างเช่นคำว่า การโต้วาทีนะคะ ภาษาเกาหลีพูดว่า โทรนโทรนนะคะ การสนทนา แทวา แทวา นะคะ การอภิปราย โทย โทยนะคะ หรือการรายงาน พูดว่า พัลโพ พัลโพนะคะ นอกจากนี้ยังมีการสอบผ่านนะคะ พูดว่า ฮับกอก ฮับกอก สอบไม่ผ่าน พูดว่า ผู้รับกอก ผู้รับกอก การย้ายโรงเรียน พูดว่า ชอนหนัก ชอนหนัก
ฟังดูแล้วทบทวนคำศัพท์ยากๆทั้งนั้นเลยนะคะ งั้นขอคำศัพท์ที่เราอาจจะเจอได้ในชีวิตประจำวันบ้างก็แล้วกันค่ะ เริ่มต้นกับคำว่ากระดาษ
ชงอี ชงอี
สมุด
คงแฉก คงแฉก
ปากกา
볼펜 볼펜
ดินสอ
연필 연필
ยางลบ
지우개 지우개
ไม้บรรทัด
차 차
กระเป๋านักเรียน
학교 가방 학교 가방
หนังสือ
책 책
งั้นเอาเพียงเท่านี้ละกันดีไหมคะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นเราทบทวนคำศัพท์กันเยอะ เดี๋ยวบทนี้เราจะไม่ได้ไปเยอะนะคะ เอาละค่ะ และสำหรับในวันนี้รายการสนุกกับภาษาเกาหลีของเราก็ดำเนินรายการมาถึงครั้งที่ 28 แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ชื่อเพลงในวันนี้นะคะ ชื่อเพลงว่า พีแฮงกี
พีแฮงกิ
ใช่แล้วค่ะ
แปลว่า
พีแฮงกีแปลว่าเครื่องบินค่ะ
เอาแล้วนะคะ เราได้รู้จักกับสถานที่มาเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นในบ้านของเราในสวนสัตว์ หรือว่าในโรงเรียนแล้วทีนี้คงจะไปสนุกกับคำศัพท์ต่างๆที่เกี่ยวกับเครื่องบินกันบ้างค่ะ และในบทเพลงเพลงนี้จะมีคำศัพท์อะไรที่ให้เราได้ลองจดจำและลองฟังกันในเบื้องต้นไหมคะ
ค่ะคำศัพท์ในเพลงเพลงนี้นะคะมีน้อยมากเลยนะคะ ก็จะมีไม่กี่คำนะคะ เป็นเพลงที่สั้นๆนะคะคำแรกเลยค่ะตตะตตะนะคะ ก็แปลว่าลอยค่ะ ลอยขึ้นไปนะคะ ต่อไปเป็นคำว่าฮานึลฮานึลซึ่งแปลว่า ท้องฟ้านะคะ ต่อไป ก็จะมีคำว่า นพี นพีซึ่งแปลว่า สูงนะคะ แล้วก็อีกคำนะคะ คำสุดท้าย มอลลีคารา มอลลีคารา ซึ่งแปลว่า ไปไกลๆค่ะ ไปไกลๆ ไกลออกไปอีก หรือสูงขึ้นไปอีกนั่นเองค่ะ
ค่ะ ก็เรียกว่าในวันนี้นะคะ รู้สึกว่าเพลงที่ให้ฟังก็จะสั้นมากด้วยนะคะ งั้นเราทบทวนคำศัพท์ที่คุณผู้ฟังจะได้ยินกันอีกครั้งก็แล้วกันนะคะ อย่างน้อยก็พีแฮงกิที่แปลว่าเครื่องบิน ตอตตะ ลอย ฮานุล ท้องฟ้า นบพี สูง แล้วก็มอลลี่คารา ไปไกลๆ อะไรอย่างนี้นะคะ งั้นเรามาฟังเพลงเพลงนี้ งั้นเรามาฟังเพลงพี่แฮงกี้กันอีกสักรอบนะคะ เราจะได้บินไปบนท้องฟ้าพร้อมๆกันค่ะ เอาแล้วนะคะ เพลงพี่แฮงกี้ของเราก็จบกันไป2รอบแล้วทีนี้ก็คงจะเป็นรอบของอาจารย์อียอนจูที่จะอ่านเนื้อหาของเพลงโดยละเอียดให้เราได้ฟังกันแล้วล่ะค่ะ
떴다 떴다 비행기 날아라 날아라 하늘 높이 날아라 우리 비행기. 내가 만든 비행기 날아라 날아라 높이 높이 날아라 더 멀리 가라.
ค่ะ เพลงสั้นเลยเห็นไหมคะ อาจารย์อียอนจูอ่านให้ฟังกันช้าๆ ชัดๆ อีกรอบนะคะ
떴다 떴다 비행기 날아라 날아라 하늘 높이 날아라 우리 비행기. 내가 만든 비행기 날아라 날아라 높이 높이 날아라 더 멀리 가라.
ค่ะ อาจารย์อียอนจูได้อ่านเนื้อหาของเพลงโดยละเอียดให้ได้ฟังกันไป2รอบแล้วนะคะ ทีนี้ก็คงจะเป็นอาจารย์สิรินาถศิริราชแล้วล่ะค่ะ ที่จะอ่าน แล้วก็แปลแต่ละคำแต่ละประโยคให้เราได้ฟังกันค่ะ
ค่ะ 떴다 떴다 비행기 นะคะ 떴다 ก็อย่างที่ได้บอกว่าให้ตั้งใจฟังนะคะ แปลว่าลอยนะคะ ลอยขึ้นไป 떴다 떴다 ลอยขึ้นไป 비행기 ก็คือเครื่องบินนะคะ ลอยขึ้นไปนะคะ ลอยขึ้นไป บินขึ้นไป บินขึ้นไปนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ 날아라 날아라 ก็คือบินขึ้น บินขึ้นนะคะ ลอยขึ้น ลอยขึ้น บินขึ้น บินขึ้น เครื่องบินนะคะ 하늘 높이 날아라 우리 비행기 하늘 ก็คือท้องฟ้า 높이 ความสูงนะคะ สูงขึ้น ท้องฟ้าสูงนะคะ 날아라 ก็คือบินนะคะ ขึ้นไป 우리 비행기 เครื่องบินของเรานะคะ คือเครื่องบินของเราบินขึ้นไปบนท้องฟ้าสูงนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ 내가 만든 비행기 내가 ก็คือฉัน 만든 비행기 เครื่องบินที่ฉันทำขึ้นมานะคะ 날아라 날아라 บินขึ้นไป บินขึ้นไป 높이 높이 날아라 더 멀리 가라 높이 높이 ก็คือสูงขึ้น สูงขึ้น 날아라 ก็คือบินนะคะ บินสูงขึ้น บินสูงขึ้น 더 더 แปลว่าอีก 멀리 멀리 ก็คือไกลๆ 가라 가라 ก็คือไปนะคะ ก็คือสูงขึ้น สูงขึ้น บินสูงขึ้น ไกล ไกลออกไปอีกนะคะ โดยเนื้อเพลงนี้แล้วก็คือมีเด็กคนนึงนะคะ เขาทำเครื่องบินของเขาขึ้นมาเองอาจจะพับเครื่องบินนะคะประดิษฐ์เครื่องบิน
ประดิษฐ์เครื่องบิน
แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ พุ่งขึ้นไปบนฟ้านะคะ แล้วก็พอลมพัดมันก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นนะเด็กก็จะเฝ้ามองด้วยความภูมิใจว่าเครื่องบินของฉันลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้ว
อ๋อ ค่ะ อื้อฮือแหมน่ารักจังเลยเด็กคนนี้นอกเหนือจากจินตนาการแล้วเขายังประดิษฐ์เครื่องบินเองนะคะก็อาจจะหลากหลายรูปแบบแล้วแต่ว่าการประดิษฐ์ของเขาจะมีวัสดุมากมายแค่ไหนถ้าเป็นกระดาษก็เราก็คงจะเคยเห็นนะคะตอนเด็กๆที่พับเป็นเครื่องบินเหมือนกับจรวดแหลมๆแล้วก็ ส่งไปด้วยแรงของเราเองก็จะไปได้สูงพอสมควรแล้วก็ร่อนไปตามแรงลมนะคะแต่ถ้าเป็นเครื่องบินที่ประดิษฐ์แล้วก็อาจจะมีวิทยุบังคับนั้นก็อาจจะโอ้โหบินได้สูงมากขึ้นเข้าไปใหญ่เลยนะคะนี่ก็คือเนื้อหาโดยละเอียดของบทเพลงเพลงนี้กับพีแฮงกีนะคะทีนี้พอได้ฟังเนื้อหาของเพลงโดยละเอียดแล้วนะคะเรามาฟังความไพเราะและความน่ารักของเพลงเพลงนี้กันอีกสักรอบนะคะ เอาละค่ะได้รับฟังเพลงน่ารักน่ารักในเพลงพี่ยังกี้จบกันไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ ที่นี้ก็คงจะเป็นอาจารย์สิรินาถ สิริรัตน์และอาจารย์อียอนจู จากสาขาวิชาเกาหลีภาควิชาภาษาปัจจุบันตะวันออกมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ ที่จะมาเพิ่มเติมคำศัพท์ต่างๆ ให้เราได้เรียนรู้กันอย่างหลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ เรามาทบทวนกันกับคำแรกเลยนะคะคำว่าเครื่องบินภาษาเกาหลีพูดว่า 비행기
비행기, 비행기.
แล้วก็นอกจากนี้นะคะ บนเครื่องบินก็ยังจะมีพนักงานนะคะ ที่เราเรียกกันง่ายๆว่า Air Hostess นะคะ ก็คือซึงมูวอน
승무원, 승무원.
นอกจากนั้นแล้วนะคะคำว่าสายการบินภาษาเกาหลีพูดว่าฮังกง
항공, 항공.
และถ้าเป็นสายการบินโคเรียนแอร์นะคะ หรือสายการบินเกาหลีนะคะ เขาพูดว่าแทฮันฮังกง
대한항공, 대한항공.
สายการบินไทยนะคะ ไทยฮังกง
타이항공, 타이항공.
เที่ยวบินนะคะฮังกงเพียนเมียง
항공편명, 항공편명.
ภาษีสนามบินนะคะคงงังเซ
공항세, 공항세.
พาสปอร์ตหรือหนังสือเดินทางนะคะ ยอกวน
여권, 여권.
วีซ่า บีจา
비자, 비자.
เครื่องขึ้น อีรุก
이륙, 이륙.
เครื่องลง ชังรุก
착륙, 착륙.
ตั๋วเครื่องบิน 비행기표
비행기표, 비행기표.
เครื่องมาถึงช้านะคะ หรือเครื่องดีเลย์นะคะ พูดว่า ยอนฉัก
연착, 연착.
ขึ้นเครื่องนะคะ ให้เจ้าหน้าที่ตรวจเอกสารนะคะ พูดว่า ทับซึง
탑승, 탑승.
เวลา
สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ
ที่จะถึงนะคะ พูดว่า โทชักชิกัน
도착 시간, 도착 시간.
เวลาออกเดินทางนะคะ พูดว่า จุนพัลจิกัน
출발 시간, 출발 시간
การออกนอกประเทศนะคะ พูดว่า 출국
출국, 출국.
การเข้าประเทศนะคะ พูดว่า 입국
입국, 입국.
นะคะ เมื่อเราอยู่ที่ประเทศหนึ่ง แล้วเราจะกลับประเทศของเราเนี่ยนะคะ จะพูดว่า ควีกุก
귀국, 귀국.
ซึ่งก็หมายถึงการกลับบ้านเกิดของเราเองนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเครื่องบินตรงไปลงที่เมืองที่เราต้องการจะไปเลยนะคะ โดยที่ไม่ได้แวะที่ไหนเลย
หรือพูดกันง่ายๆก็ที่เขาใช้คำว่าบินตรงนั่นเองใช่ไหมคะ
ค่ะ บินตรง พูดว่า ชิกคัง
직항, 직항.
และถ้าหากว่าต้องแวะหรือว่าต้องเปลี่ยนสายการบินนะคะ อย่างเช่นถ้าไปประเทศเกาหลีแล้วต้องแวะที่ประเทศไต้หวัน แล้วก็รอเครื่องจากไต้หวันแล้วก็ไปที่เกาหลีอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ
ที่ว่าจะต้องต่อเครื่องบินไปที่นู่นที่นี่ต่อโดยใช้บางจุดเป็นทางผ่านนี่ที่เขาใช้คำว่า transit ใช่ไหมคะ
ค่ะ ตรงนี้เราจะเรียกว่า คยองยู
경유, 경유.
ค่ะ และบอกว่าขึ้นเครื่องนะคะ พูดว่า 비행기를 타요
비행기를 타요. 비행기를 타요.
ไปรับเมื่อเพื่อนของเรามา แล้วก็เราไปรับเพื่อนของเราที่สนามบินนะคะ พูดว่า มาชุงฮารอคายโอ
마중하러 가요. 마중하러 가요.
การไปส่งเพื่อนที่สนามบิน การไปส่งที่สนามบินนะคะ พูดว่า แพอุงฮารอคายโอ
배웅하러 가요. 배웅하러 가요.
กระเป๋าเดินทางนะคะ พูดว่า ยอแฮงคาบัง
여행 가방, 여행 가방.
ต่อไปนะคะ คำว่าท่องเที่ยว พูดว่า ยอแฮง
여행, 여행.
ไปทำงานหรือไปติดต่อธุรกิจนะคะ พูดว่า ชุลจัง
출장, 출장.
การเรียนต่อนะคะ ไปเพื่อศึกษาต่อ พูดว่า ยูหัก
유학, 유학.
การติดต่อค้าขายนะคะ พูดว่า มูยอก
무역, 무역.
ค่ะ แล้วก็สำหรับป้ายบอกรายละเอียดต่างๆนี้นะคะ คำว่าป้ายบอกรายละเอียดต่างๆก็พูดว่า อันแนพัน
안내판, 안내판.
กำลังฉายอยู่นะคะ พูดว่า ซังยองจุง
상영 중, 상영 중.
เครื่องปรับอากาศกำลังทำงาน พูดว่า 냉방 중
냉방 중, 냉방 중.
เข้าฟรีหรือไม่เสียค่าผ่านประตูนะคะ พูดว่า 무료 입장
무료 입장, 무료 입장.
ชิดขวา 우측 통행
우측 통행, 우측 통행.
ชิดซ้าย 좌측 통행
좌측 통행, 좌측 통행.
ดึง 당기시오
당기시오, 당기시오.
ผลัก 미시오
미시오, 미시오.
ยินดีต้อนรับ 환영
환영, 환영.
เต็ม 만원사례
만원 사례, 만원 사례.
ทางขึ้น 올라감
올라감, 올라감.
ทางลง 내려감
내려감, 내려감.
ทางเข้า 입구
입구, 입구.
ทางออก 출구
출구, 출구.
ทางออกฉุกเฉิน 비상구
비상구, 비상구.
โทรศัพท์สาธารณะ 공중전화
공중전화, 공중전화.
ที่จำหน่ายตั๋ว 매표소
매표소, 매표소.
บริการตัวเอง 셀프 서비스
셀프서비스, 셀프서비스.
บันได 계단
계단, 계단.
ประกาศ 공고
공고, 공고.
โฆษณา 광고
광고, 광고.
ปิดร้าน 폐점
폐점, 폐점.
เปิดร้าน 개점
개점, 개점.
ประชาสัมพันธ์ 안내
안내, 안내.
ฟรี 무료
무료, 무료.
กำลังใช้งานหรือไม่ว่าง พูดว่า 사용 중
사용 중, 사용 중.
ระวัง 조심
조심, 조심.
สียังไม่แห้ง 페인트 조심
페인트 조심, 페인트 조심.
ราคาลดราคาพิเศษ 세일 중
세일 중, 세일 중.
ห้องน้ำ 화장실
화장실, 화장실.
ห้องน้ำชาย 남자 화장실
남자 화장실, 남자 화장실.
ห้องน้ำหญิง 여자 화장실
여자 화장실, 여자 화장실.
สัญญาณ ชินโฮ
신호, 신호.
เครื่องเอ็กซเรย์ก่อนขึ้นเครื่องบิน คอมซาแด
검사대, 검사대.
Immigration หรือด่านตรวจคนเข้าเมืองนะคะ พูดว่า 출입국관리소
출입국 관리소, 출입국 관리소.
และนอกจากนี้นะคะ เราก็ยังมีคำศัพท์ที่เกี่ยวกับป้ายต่างๆ รวมทั้งป้ายจราจรมาฝากกันด้วยนะคะ ป้ายจราจรภาษาเกาหลีพูดว่า 교통표지반
교통 표지판, 교통 표지판.
ชิดขวา 우측 통행
우측 통행, 우측 통행.
ชิดซ้าย 좌측 통행
좌측 통행, 좌측 통행.
กำลังซ่อมแซม คงซาจุง
공사 중, 공사 중.
ทางข้ามรถไฟ 철도 건널목
철도 건널목, 철도 건널목.
ทางโค้ง 커브길
커브길, 커브길.
ทางตัน 막다를길
막다른 길, 막다른 길.
ทางลาด 가파를길
가파른 길, 가파른 길.
ที่จอดรถ 주차장
주차장, 주차장.
ระวังเด็ก 어린이 조심
어린이 조심, 어린이 조심.
ระวังลื่น 미끄럼주의
미끄럼 주의, 미끄럼 주의.
ทางเดียวหรือทางวันเวย์ 일방통행
일방통행, 일방통행.
สัญญาณจราจร 교통신호등
교통신호등, 교통신호등.
สี่แยก ซาคอรี
사거리, 사거리.
จอด ซอชิโอ
서시오, 서시오.
หยุดก่อน 일단 정지
일단 정지, 일단 정지.
ห้ามข้าม 횡단 금지
횡단 금지, 횡단 금지.
ห้ามจอด 주차 금지
주차 금지, 주차 금지.
ห้ามแซง 추월 금지
추월 금지, 추월 금지.
ห้ามบีบแตร 경적 금지
경적 금지, 경적 금지.
ห้ามผ่าน 통행 금지
통행 금지, 통행 금지.
ห้ามเลี้ยวขวา 우회전 금지
우회전 금지, 우회전 금지.
ห้ามเลี้ยวซ้าย 좌회전 금지
좌회전 금지, 좌회전 금지.
ห้ามส่งเสียง 소란 금지
소란 금지, 소란 금지.
ห้ามโทรศัพท์ 전화 금지
전화 금지, 전화 금지.
อันตราย 위험
위험, 위험.
ห้ามสูบบุหรี่ 금연
금연, 금연.
เขตปลอดบุหรี่ 금연구역
금연구역, 금연구역.
ป้ายรถต่างๆนะคะ 정류장
정류장, 정류장.
ป้ายรถเมล์ 버스 정류장
버스 정류장, 버스 정류장.
ป้ายรถแท็กซี่ 택시 정류장
택시 정류장, 택시 정류장.
สถานี 역
역, 역.
เอาละค่ะ ก็เป็นอันว่านะคะ งวดนี้เราได้รู้จักกับเครื่องบินนะคะ นั่นก็คือพี่แฮงกี้ แล้วก็ยังได้เรียนรู้คำศัพท์ต่างๆ ที่อยู่ในสนามบินอย่างมากมาย รวมทั้งสัญญาณจราจรต่างๆ ที่เราอาจจะต้องเจอในการเดินทางแต่ละครั้งโดยเฉพาะการเดินทางโดยเครื่องบินนะคะ ที่วันนี้อาจารย์สิรินาถศิริรัตน์และอาจารย์อียันจูนนำมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ พร้อมทั้งช่วงเวลาของเราหมดลงอีกแล้วนะคะ คงจะต้องไปติดตามรับฟังความสนุกแล้วก็ความน่ารักของบทเพลงต่างๆ ที่นำเนื้อหาสาระในเบื้องต้นที่เราจะได้รู้จักกับภาษาเกาหลี แล้วก็ได้ฝึกได้ใช้กันบ้างนะคะ วันนี้คงจะต้องจากลากันไปก่อนค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้าเวลาเดียวกันนี้กับรายการสนุกกับภาษาเกาหลีค่ะ
안녕히 계세요. 다음 주에 또 만나요.
안녕히 계세요. 다음 주에 또 만나요.
안녕히 계세요. 다음 주에 또 만나요. สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ
สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ